ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ปัจจุบันเฉินเซี่ยงคาดเดาว่าชัยเหลียนได้เข้ามาที่ทวีปพงไพรทักษิณและเขาต้องการพบนางโดยเร็วเพื่อจะรู้ให้ได้ว่านางมาที่นี่ด้วยจุดประสงค์อันใด ท้ายที่สุดทวีปพงไพรทักษิณถือเป็นสถานที่ที่อันตรายมากหากนางเดินทางมาเพียงลำพัง ก็ถือเป็นเรื่องที่สุ่มเสี่ยงอย่างยิ่ง ฉะนั้นจุดประสงค์ในการมาที่นี่ของชัยเหลียนจะต้องเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นอกจากนี้แล้วเรื่องของฟั่งชิงและกลุ่มคณะยังถือเป็นเรื่องใหญ่และถ้าหากพวกนางเป็นร่างแยกของชัยเหลียนจริงๆเขาก็ต้องการให้ชัยเหลียนอธิบายเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ปัจจุบันชิงเยเว่และกลุ่มคณะได้เข้าสู่ห้วงภวังค์ภาพหลอนของฟั่งชิงพวกนางทุกคนร่วมกันผสานพลังวิญญาณเพื่อตอบกลับเสียงเรียกที่ดังขึ้นจากส่วนลึกของจิตวิญญาณ พี่ใหญ่เทพเซียนเทียนมู่สมควรมีร่างแยกนับไม่ถ้วนท่านคิดว่าในขุมกำลังร้อยบุปผาจะมีร่างแยกของนางหรือไม่ เสี่ยวจิงกล่าวถามยิ้มยิ้มแต่ที่แน่นอนก็คือข้าไม่ใช่ร่างแยกของนาง เรื่องนั้นข้าจะไปรู้ได้อย่างไร ดูเหมือนชัยเหลียนกำลังต้องการพลังจากร่างแยกของนางไม่รู้ว่าปัจจุบันสถานการณ์ของนางเป็นเช่นไรบอกตามตรงว่ายามนี้ข้าชักจะเป็นห่วงนางขึ้นมาแล้ว เฉินเซี่ยงกล่าว ข้าคิดว่านางไม่ควรตกอยู่ในอันตรายถึงอย่างไรนางก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจากยุคโบราณเชื่อว่านางสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวข้าเชื่อว่าพวกเราจะได้พบนางในเร็วๆนี้ จริงสิเสี่ยวจิงถ้าเกิดเจ้าพบว่าตนเองเป็นร่างแยกของเหลียนเอ๋อจริงๆแล้วเจ้าจะมีความรู้สึกอย่างไร เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ไม่รู้สิหากไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์จริงข้าก็ไม่รู้หรอกว่าจะรู้สึกอย่างไรน้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวพี่ใหญ่แล้วถ้าท่านเป็นร่างแยกของคนอื่นและใครคนนั้นต้องการผสานตัวตนของท่านท่านจะทำอย่างไร แน่นอนว่าข้าจะขัดขืนจนถึงที่สุด เฉินเซี่ยงกล่าวบางทีข้าอาจแข็งแกร่งกว่ากายหลักก็เป็นได้ กันแล้วเชียวว่าท่านต้องตอบแบบนี้ แต่ข้าคิดว่าหากคนอย่างท่านมีกายหลักกายหลักของท่านจะต้องทิ้งบางอย่างไว้ในร่างแยกเพื่ออำนวยความสะดวกในการควบคุม น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวฉะนั้นแล้วแม้ท่านจะต้องการต่อต้านกายหลักแต่กายหลักสมควรมีวิธีทำให้ท่านยอมจำนนโดยง่ายดาย อันที่จริงหากข้าจะมีกายหลักกายหลักของข้าจะไม่ปล่อยให้ร่างแยกมีจิตนึกคิดเป็นอิสระตั้งแต่ต้น เฉินเซี่ยงกล่าวสำหรับพี่สาวสื่อเหลียนนางคิดจะผสานกับพี่สาวสิ้นโหรเป็นทางเลือกสุดท้ายและนั่นเป็นเหตุผลที่ยอมรับได้ สำหรับพี่สิ้นโหรนางบ่มเพาะร่างแยกไว้มากมายแต่ร่างแยกเหล่านั้นตระหนักดีว่าตนเองเป็นร่างแยกตั้งแต่ต้น ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาอะไร น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว นางเองก็เห็นด้วยความคิดเห็นของเฉินเซี่ยงสำหรับเหลียนเอ๋อนางบ่มเพาะร่างแยกเป็นจำนวนมาก แต่ร่างแยกเหล่านั้นใช้ชีวิตเป็นของตัวเองโดยไม่รู้ตัวว่าเป็นร่างแยกของคนอื่นหากจะนำกลับไปผสานอย่างกระทันหันมันก็ดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างโหดร้าย ยามนี้ฟั่งชิงและกลุ่มคณะของชิงเยเว่นั่งขัดสมาธิรวมกลุ่มกันและเฉินเซี่ยงก็กำลังมองดูพวกนางอยู่ ก่อนหน้านี้เขาเคยรู้สึกคุ้นเคยกับฟางชิงอย่างบอกไม่ถูกแต่ดูเหมือนจะเป็นเพราะนางมีบางอารมณ์ที่คล้ายคลึงกับเหลียนเอ๋อ ร่างแยกที่ถือกำเนิดโดยเทพเซียนเทียนมู่จะมาจากการแบ่งแยกจิตวิญญาณแม้จะผ่านการจุติหลายภพชาติทว่าร่างแยกหลายๆร่างยังคงได้รับอิทธิพลจากอารมณ์และบุคลิกของกายหลัก อย่างไรก็ตามฟางชิงและกลุ่มคณะของชิงเยเว่มีการตกหลุมรักกันเองซึ่งประเด็นนี้ถือเป็นเรื่องที่พิลึกพิลั่นอย่างยิ่ง มีความเป็นไปได้ว่าครั้งที่เทพเซียนเทียนมู่แบ่งแยกจิตวิญญาณ นางได้ปลูกฝังจิตใต้สำนึกให้กับร่างแยกเหล่านี้เพื่อทำให้ร่างแยกที่ได้พบเจอกันมีความสามัคคีและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว เมื่อนานไปจิตใต้สำนึกที่เทพเซียนเทียนมู่ปลูกฝังก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาจึงทำให้ร่างแยกเหล่านี้มีความรู้สึกพิเศษต่อกัน เฉินเซี่ยงพยายามวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นที่ว่าร่างแยกของเทพเซียนเทียนมู่ที่มาจากทักษะเทียนมู่หมื่นนิรันดร์เติบโตมาได้อย่างไร และพวกนางมาพบเจอกันได้อย่างไร พี่ใหญ่ท่านรู้สึกไหมว่าร่างแยกของเทพเซียนเทียนมู่มักมีความสนใจตัวท่านยกตัวอย่างเช่นพี่สาวซินโหรและต่อมาก็เป็นพี่สาวซือเหลียนตลอดจนถึงเหลียนเอ๋อ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มปัจจุบันฟั่งชิงก็เช่นกันและแม้แต่ชิงเยเว่กับคนอื่นๆก็ไม่ได้ต่อต้านท่าน เสี่ยวจิงเจ้าคงไม่คิดว่าข้าเป็นหนึ่งในร่างแยกของเทพเซียนเทียนมู่หรอกนะแบบนั้นมันจะไม่พิลึกพิลั่นไปหน่อยหรือ เฉินเซี่ยงค่อนข้างตกใจกับถ้อยคำของน้องสาวเสี่ยวจิงเพราะเขาเองกำลังวิเคราะห์ว่าร่างแยกของเทพเซียนเทียนมู่สมควรมีบางอย่างดึงดูดซึ่งกันและกันจึงทำให้ฟางชิงได้พบกับชิงเยเว่และกลุ่มคณะ ท่านจะตกใจไปทำไมกัน ข้ากำลังหมายถึงว่าท่านมีบางอย่างดึงดูดร่างแยกของเทพเซียนเทียนมู่หรือว่าท่านคิดถึงเรื่องอะไรได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวปนหัวเราะ ใช่ข้ากำลังคิดเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าทำไมฟางชิงถึงมีความรักกับชิงเยเว่และกลุ่มคณะเพราะหากว่ากันตามหลักการเทพเซียนเทียนมู่ย่อมไม่ต้องการให้ร่างแยกของนางมีบุคลิกหรืออารมณ์ของผู้ชายอย่างเช่นในกรณีของฟางชิง เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วอย่างไรก็ตามร่างแยกของท่านทั้งหมดของนางค่อนข้างดีต่อข้าทั้งที่ร่างแยกเหล่านั้นล้วนมีจิตนึกคิดเป็นของตัวเอง ก่อนหน้านี้เหลียนเอ๋อบอกว่านางเคยมีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรและท่านเองก็เป็นผู้มีสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรบางทีร่างแยกเหล่านั้นอาจมีสัมผัสรับรู้ถึงสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักรได้รางเลือนจึงเกิดความรู้สึกดีๆต่อตัวท่านก็เป็นได้ น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว มีความเป็นไปได้ เฉินเซี่ยงพยักหน้าเห็นด้วยบางทีเทพเซียนเทียนมู่อาจบ่มเพาะร่างแยกโดยไม่ได้คำนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่แรก ในขณะนั้นฟางชิงได้ลืมตาและลุกขึ้นยืน ชิงเอ๋อได้เรื่องอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงกล่าวถามทันที นางอยู่ทางนั้น ฟางชิงชี้มือไปยังทิศทางหนึ่ง พวกเราไปกันเถอะ เฉินเซี่ยงพยักหน้า ทิศนั้นเป็นตำแหน่งที่ตั้งของเผ่าคนหน้าผากโปน ฟางชิงกล่าว ถ้าเช่นนั้นก็เหมาะเหม็ง เฉินเซี่ยงกล่าวเขากำลังต้องการไปค้นหาแท่นศิลาสาปแช่งของเผ่าคนหน้าผากโปนอยู่พอดี ฟางชิงกับชิงเย่วและกลุ่มคณะเข้าสู่ห้วงมิติกระจกเทพ6วิถีหลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้เหาะทะยานไปยังทิศทางที่ฟางชิงระบุ ปราสาทของคนหน้าผากโปนตั้งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านเผ่าศูนย์วิญญาณโดยสามารถเดินทางไปถึงที่นั่นได้ด้วยระยะเวลาประมาณครึ่งวัน ระหว่างเดินทางเฉินเซี่ยงก็นึกสงสัยว่าทำไมชัยเหลียนถึงปรากฏตัวในทิศทางเดียวกับปราสาทของคนหน้าผากโปน แต่เดิมป่าเท่าทมิฬเป็นสีเทาหม่นโดยมีสายลมหนาวพัดผ่านเป็นระยะระยะทว่าปัจจุบันมีมันคลื่นลมร้อนว่าผ่านบ่งบอกได้ว่ามีการต่อสู้เกิดขึ้น เฉินเซี่ยงคาดเดาว่าชัยเหลียนอาจจะกำลังต่อสู้อยู่กับคนหน้าผากโปนและยามนี้เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเพราะว่าคนหน้าผากโปนมีกายเนื้อที่กล้าแกร่งทนทานและแม้แต่มีดมังกันครามเพชฌฆาตของเขาก็ยังไม่อาจทะลวงผ่านเนื้อหนังของพวกมันได้การต่อสู้นี้ เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วพึมพำเดิมทีเขาคิดว่ามันเป็นการต่อสู้ของชัยเหลียนกับคนหน้าผากโปนแต่ยามนี้มันมีประเด็นที่ทำให้เขาคิดเป็นอย่างอื่น ประเด็นนั้นก็คืออำนาจพลังความร้อนที่รุนแรงเฉินเซี่ยงมั่นใจว่าคนหน้าผากโปนไม่ได้มีอำนาจพลังความร้อนที่รุนแรงเช่นนี้และที่สำคัญกลิ่นอายพลังนี้ไม่ใช่เอกลักษณ์ของชัยเหลียน กล่าวคืออำนาจพลังความร้อนนี้เป็นของคนอื่น การต่อสู้นี้เป็นอย่างไรกันแน่ หากไม่ใช่การต่อสู้ของชัยเหลียนแล้วเจ้าของอำนาจพลังความร้อนนี้เป็นใครกัน หลังจากที่เฉินเซี่ยงเข้าใกล้มากขึ้น เขาตรวจจับกลิ่นอายพลังได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งปัจจุบันเขาสามารถระบุได้แน่ชัดว่าชัยเหลียนไม่ได้อยู่ร่วมในการต่อสู้นี้ นางไม่ได้อยู่ที่นั่น เฉินเซี่ยงหยุดเคลื่อนที่ในทันทีเขาไม่ต้องการให้ตนเองถูกค้นพบก่อนที่จะระบุได้ว่าใครกันที่กำลังต่อสู้อยู่ ในขณะนั้นเองก็ได้มีสัมผัสศักดิ์สิทธิ์อันทรงพลังแผ่พล่านไปทั่วและมันปกคลุมมาถึงตำแหน่งของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงถูกตรวจพบด้วยสัมผัสศักดิ์สิทธิ์นั้นและเขาต้องตระหนกในทันทีเพราะสัมผัสศักดิ์สิทธิ์นี้มีกลิ่นอายพลังอันน่าสะพรึง กลิ่นอายพลังนี้ หรือจะเป็นเทพเซียนอี้เทียน เฉินเซี่ยงพบว่ากลิ่นอายพลังนี้มีลักษณะคล้ายคลึงกับกลิ่นอายพลังของเทพเซียนอี้เทียน ครั้งที่เขาต่อสู้กับเทพเซียนอี้เทียนในเมืองเฉินเย่านั้นเป็นการต่อสู้ผ่านร่างกายของหยินเซินเว่ยจึงทำให้กลิ่นอายพลังมีการปะปนผสมผสานไม่ได้ปรากฏเอกลักษณ์ที่ชัดเจน หากกลิ่นอายพลังนี้เป็นของเทพเซียนอี้เทียนจริงก็ย่อมหมายความว่ามันเป็นกายหลักที่ทรงพลัง เฉินเซี่ยงตระหนักดีว่าฝ่ายตรงข้ามได้รับรู้การมีอยู่ของตัวเขาผ่านสัมผัสศักดิ์สิทธิ์แล้วและยามนี้เขาค่อนข้างแน่ใจว่ามันคือเทพเซียนอี้เทียนตัวจริง ทำไมชายคนนี้ถึงปรากฏตัวขึ้นที่นี่ เฉินเซี่ยงนำมีดมังกรเพชฌฆาตและกระจกเทพ6วิธีออกมาเตรียมพร้อมหลังจากถูกสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ตรวจจับเขาก็รู้ดีว่ามันสายเกินไปที่จะซ่อนตัวแล้ว เมื่อไม่สามารถซ่อนตัวได้เฉินเซี่ยงก็ทำได้เพียงเตรียมพร้อมรับมือและมองหาโอกาสหลบหนีในภายหลัง ที่เขาคิดจะหลบหนีก็เป็นเพราะประเมินได้ว่าเทพเซียนอี้เทียนมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าและมันสมควรปรากฏตัวด้วยกายหลัก นอกจากนี้แล้วเฉินเซี่ยงยังค้นพบว่าเทพเซียนอี้เทียนไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพังโดยยังมีตัวตนที่ทรงพลังในระดับเดียวกับมันอีกหลายคน แท้จริงแล้วอำนาจพลังความร้อนที่ปะทุขึ้นในการต่อสู้ไม่ได้มาจากเทพเซียนอี้เทียนเพียงผู้เดียวแต่ยังมาจากปีศาจโบราณอีกหลายตน หลังจากที่เทพเซียนอี้เทียนค้นพบการมีอยู่ของเฉินเซี่ยงมันก็ถอนตัวออกจากการต่อสู้และมุ่งความสนใจมายังเฉินเซี่ยง พี่ใหญ่ชายคนนั้นแข็งแกร่งเกินไปและที่สำคัญมันยังมีผู้ช่วยอีกมากมายข้าคิดว่ายามนี้พวกเราไม่ควรเผชิญหน้ากับมัน น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าว อันที่จริงข้าเองก็ไม่ต้องการเผชิญหน้าแต่ดูเหมือนจะไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เฉินเซี่ยงกล่าวในขณะนั้นเขามองเห็นภูเขาลูกใหญ่ตั้งอยู่ใกล้กับปราสาทคนหน้าผากโปน ภูเขาลูกใหญ่ที่เขากำลังจดจ้องมีลักษณะคล้ายคลึงกับภูเขาในคฤหาสน์ฝ่ายปกครองเผ่าศูนย์วิญญาณทุกประการ ข้ามีวิธี น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวพร้อมกับบอกเล่าถึงวิธีการของนาง ครั้นแล้วเทพเซียนอีเทียนก็ได้ปรากฏตัวในระยะไกลยามนี้ร่างกายของมันถูกปกคลุมด้วยปราณพลังสีดำทำให้เฉินเซี่ยงไม่สามารถสังเกตเห็นรูปลักษณ์ของมัน แต่กระนั้นเขาก็ยืนยันตัวตนของมันได้จากกลิ่นอายพลัง ฮ่าฮ่าเจ้าหนูโสโครกวิ่งเข้ากับดักด้วยตัวมันเอง เทพเซียนอีเทียนหัวเราะพร้อมปะทุปราณพลังฝ่ามือสีดำขนาดมหึมา เฉินเซี่ยงตอบสนองอย่างรวดเร็วเขาหลบหนีออกมาพร้อมกับปลดปล่อยหุ่นจำลองทิ้งเอาไว้ หุ่นจำลองนี้เป็นแผนของน้องสาวเสี่ยวจิงนางสร้างขึ้นมาจากหุ่นเชิดวิญญาณโอสถภายในกระจกเทพหกวิธีโดยทำให้มันมีร่างกายที่สามารถจับต้องได้ ต้องทราบด้วยว่าหุ่นเชิดวิญญาณโอสถถูกบ่มเพาะขึ้นมาโดยเฉินเซี่ยง ดังนั้นกลิ่นอายพลังของพวกมัน จึงเป็นลักษณะเดียวกับเฉินเซี่ยง ด้วยเหตุนี้น้องสาวเสี่ยวจิงจึงมั่นใจว่าหุ่นจำลองของนางจะสามารถเบี่ยงเบนความสนใจของเทพเซียนอี้เทียนได้ ปัจจุบันเทพเซียนอี้เทียนจำเป็นต้องจับตัวเฉินเซี่ยงแบบเป็นๆเนื่องจากมันต้องการปล้นชิงสายสัมพันธ์แห่งวัฏจักร ฉะนั้นมันจะยังไม่เล่นงานเขาโดยเอาถึงตาย หลังจากเฉินเซี่ยงหลบหนีปราณฝ่ามือขนาดใหญ่ออกมาเขาก็ต้องแปลกใจเล็กน้อยเพราะไม่นึกเลยว่าเทพเซียนอี้เทียนจะหลงกลเอาง่ายๆเสร็จค่าฮ่าฮ่า เมื่อปราณฝ่ามือคว้าตัวหุ่นจำลองได้เทพเซียนอี้เทียนก็หัวเราะสะใจเมื่ออยู่ข้างนอกเจ้ามันก็แค่มดแมลงตัวจ้อยเจ้าไม่อาจหยิ่งผยองได้เหมือนกับครั้งที่อยู่ในเมืองเฉินเย่า ครั้งที่ต่อสู้กับเฉินเซี่ยงด้วยร่างกายของหยินเซินเหวยศักยภาพของหยินเซินเหวยถูกชัยเหลียนลดทอนไปมากแล้ว ดังนั้นมันจึงพ่ายแพ้แก่เฉินเซี่ยงอย่างง่ายดาย เมื่อเห็นว่าปราณฝ่ามือคว้าตัวเฉินเซี่ยงได้อย่างง่ายดายเทพเซียนอี้เทียนก็คิดว่าเฉินเซี่ยงอ่อนแอมากมันจึงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ หลังจากเฉินเซี่ยงหลบหนีออกมาเขาก็มุ่งตรงไปยังภูเขาคำสาปของเผ่าคนหน้าผากโปนทันที สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเทพเซียนอี้เทียนมีขอบเขตกว้างใหญ่ ดังนั้นมันจึงสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนที่ไปยังภูเขาคำสาป ครั้นแล้วมันก็ตระหนักได้ว่าตนเองถูกเฉินเซี่ยงแหกตาเข้าอย่างจัง เมื่อใดก็ตามที่ข้าได้รับสายสัมพันธ์วัฏจักรเมื่อนั้นเจ้าจะต้องตกตายอย่างน่าสังเวช เทพเซียนอี้เทียนสาปแช่งอย่างเดือดดาลมันบดขยี้หุ่นจำลองจนแหลกละเอียดก่อนจะรีบเหาะทะยานไล่ตามเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงเหาะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือภูเขาคำสาปจากนั้นจึงทิ้งดิ่งลงมาที่ยอดเขา ทันใดนั้นเทพเซียนอี้เทียนได้สัมผัสถึงความผันผวนของพลังมิติซึ่งทำให้มันรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมาก หลังจากเทพเซียนอี้เทียนเข้ามาที่ทวีปพงไพรทักษิณมันก็ตระหนักได้ว่าพลังมิติในภูมิภาคแห่งนี้ถูกรบกวนด้วยพลังงานลี้ลับเป็นผลให้วิธีการสื่อสารผ่านมิติของพวกมันไม่สามารถใช้งานได้ อย่างไรก็ตามความผันผวนจากพลังมิติที่ปรากฏในยามนี้อธิบายได้ว่ามีบางสิ่งอย่างอยู่เหนือการรบกวนหรือข้อจำกัดของพลังมิติในภูมิภาคแห่งนี้ และแล้วเฉินเซี่ยงเข้าผ่านเข้ามาในห้วงมิติของภูเขาคำสาปซึ่งเขาค่อนข้างมั่นใจในความแข็งแกร่งของภูเขาคำสาป หลังจากปรากฏตัวเขาก็ยังไม่คิดจะเก็บเกี่ยวจิตวิญญาณคำสาปในทันทีแต่จะรอดูว่าเทพเซียนอี้เทียนมีวิธีบุกเข้ามาในนี้หรือไม่ ด้านนอกภูเขาคำสาปเทพเซียนอี้เทียนลอยตัวอยู่เหนือท้องฟ้าโดยกำลังเหวี่ยงตวัดดาบเล่มใหญ่โจมตีภูเขาคำสาปอย่างบ้าคลั่ง ภูเขาคำสาปมีความแข็งแกร่งทนทานไม่ว่าเทพเซียนอี้เทียนจะพยายามโจมตีอย่างไรแต่ภูเขาลูกนั้นก็หาได้สะทกสะท้านไม่ นอกจากเทพเซียนอี้เทียนแล้วก็ยังมีพวกพ้องของมันอีกหลายคนที่พยายามช่วยกันโจมตีภูเขาคำสาปแต่ทว่าความพยายามของพวกมันยังไม่เป็นผล ห่างออกไปมีภูเขาสูงลูกหนึ่งเทพเซียนสรรสร้างและชัยเหลียนยืนอยู่ที่หน้าผาของภูเขาลูกนั้นยามนี้ทั้งสองเฝ้าดูเหตุการณ์โดยมีการปกปิดกลิ่นอายพลังไว้เป็นอย่างดี เกิดอะไรขึ้นกับพวกมัน ทำไมจู่ๆพวกมันถึงโจมตีภูเขาลูกนั้น เทพเซียนสรรสร้างขมวดคิ้วภูเขาลูกนั้นแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อแม้พวกมันจะพยายามใช้พลังที่รุนแรงแต่ก็ไม่อาจสั่นคลอนภูเขาลูกนั้นได้ ผู้อาวุโสยามนี้ข้าสัมผัสกลิ่นอายพลังของเฉินเซี่ยงได้เบาบาง ชัยเหลียนเร่งกล่าวใช้กระจกของท่านตรวจสอบดูอีกครั้ง เฉินเซี่ยงอยู่ใกล้ๆกับพวกเราอย่างนั้นหรือ เทพเซียนสรรสร้างเอ่ยถามอย่างประหลาดใจเจ้าแน่ใจใช่ไหมว่าเป็นกลิ่นอายพลังของเขาจริงๆด้วยการที่บุคลิกภาพของเหลียนเอ๋อมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเฉินเซี่ยงจึงทำให้บุคลิกภาพของจักรพรรดิบัวสวรรค์เก้าสีและบุคลิกของเทพเซียนเทียนมู่ล้วนมีความคุ้นเคยกับกลิ่นอายพลังของเฉินเซี่ยง ฉะนั้นแล้วต่อให้กลิ่นอายพลังของเฉินเซี่ยงจะปรากฏขึ้นบางเบาแต่ชัยเหลียนก็สามารถสัมผัสได้ ข้าแน่ใจ ชัยเหลียนกล่าว ยามนี้ข้าไม่สามารถใช้งานกระจกนั้นได้เพราะจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามรับรู้ว่าพวกเราอยู่ที่นี่ เทพเซียนสรรสร้างขมวดคิ้วพวกเรามีกันแค่สองคนแต่เทพเซียนอี้เทียนกับเทพเซียนสยบสวรรค์มีการรวมกลุ่มกับปีศาจโบราณที่ทรงพลังแน่ละว่าพวกเราไม่อาจรับมือพวกมันได้ ข้าเดาว่าเฉินเซี่ยงอาจกำลังอยู่ในภูเขาลูกนั้น ดังนั้นพวกมันจึงพยายามโจมตีภูเขาลูกนั้น ชัยเหลียนกล่าวพวกเราจะต้องสังเกตการภูเขาลูกนั้นและเมื่อเฉินเซี่ยงออกมาพวกเราจะเข้าไปช่วยเหลือเขา
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ